มัทธิว บทที่ 10 พระเยซูทรงเรียกสาวก 12 คนของพระองค์มาหา และประทานสิทธิอำนาจแก่เขาที่จะขับไล่วิญญาณชั่วและบำบัดโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง นี่คือรายชื่อของอัครทูต 12 คน คนแรกคือซีโมนที่เรียกกันว่าเปโตร กับอันดรูน้องชายของเขา ยากอบกับยอห์นน้องชายของเขา ทั้งสองเป็นบุตรเศเบดี ฟิลิปและบาร์โธโลมิว โทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษี ยากอบบุตรอัลเฟซัสและทัดเดอัส ซีโมนพรรคชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอตผู้ทรยศพระองค์ พระเยซูทรงส่งทั้ง 12 คนนี้ออกไปพร้อมกับกำชับว่า อย่าไปในหมู่คนต่างชาติ หรือเข้าไปในเมืองใดของชาวสมาเรีย แต่จงไปหาแกะที่หลงหายของอิสราเอล ขณะที่ไปจงประกาศข่าวสารว่า อาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้ว จงรักษาคนเจ็บป่วย ให้คนตายฟื้นขึ้น รักษาคนโรคเรื้อนให้หาย และขับผีออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆ ก็จงให้เปล่าๆ ไม่ต้องพกเงินทองหรือทองแดงไว้ในเข็มขัด ไม่ต้องเอาย่ามหรือเสื้ออีกตัวหนึ่ง หรือรองเท้า หรือไม้เท้าไปในการเดินทาง เพราะคนงานควรได้รับสิ่งตอบแทน เมื่อเข้าสู่เมืองใดหมู่บ้านใด จงหาคนที่เหมาะสมที่นั่น และพักที่บ้านของเขาจนกว่าจะจากไป เมื่อเข้าไปในบ้านจงอวยพรเขา หากบ้านนั้นต้อนรับท่านอย่างดี ก็ให้สันติสุขของท่านอยู่กับบ้านนั้น แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นก็ให้สันติสุขนั้นกลับคืนมาสู่ท่าน หากผู้ใดไม่ต้อนรับหรือฟังคำของท่าน จงสะบัดฝุ่นออกจากเท้าเมื่อออกจากบ้านนั้นหรือเมืองนั้น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าในวันพิพากษาโทษของเมืองโสโดมและโกโมรายังเบากว่าโทษของเมืองนั้น เราส่งท่านไปเหมือนลูกแกะในฝูงสุนัขป่า ฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงู และสุภาพไม่มีพิษภัยเหมือนนกพิราบ จงระวังตัวให้ดี เพราะผู้คนจะส่งตัวท่านขึ้นศาลและเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาของเขา ท่านจะถูกนำตัวไปพบบรรดาผู้ว่าการและกษัตริย์ในฐานะพยานแก่พวกเขาและคนต่างชาติเพราะเรา แต่เมื่อพวกเขาจับกุมท่านอย่าวิตกกังวลว่าจะพูดอะไรหรือพูดอย่างไร ถึงตอนนั้นจะประทานสิ่งที่ต้องพูดให้แก่ท่าน เพราะไม่ใช่ท่านเองที่กำลังพูด แต่พระวิญญาณของพระบิดาของท่านกำลังตรัสผ่านท่าน พี่น้องจะทรยศกันถึงตาย และพ่อจะทรยศลูก ลูกจะกบฏต่อพ่อแม่ และเป็นเหตุให้พวกเขาถึงตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะเรา แต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงที่สุดจะรอด เมื่อท่านถูกข่มเหงในที่หนึ่ง จงหนีไปอีกที่หนึ่ง เราบอกความจริงกับท่านว่า ก่อนที่ท่านจะหนีไปครบทุกเมืองของอิสราเอล บุตรมนุษย์ก็มาแล้ว ศิษย์ไม่เหนือกว่าครูของตน บ่าวไม่เหนือกว่านายของตน ศิษย์เสมอครูและบ่าวเสมอนายก็พอแล้ว ถ้าเจ้าบ้านถูกเรียกว่าเบเอเซบุบ คนในครัวเรือนของเขาจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ ฉะนั้นอย่ากลัวพวกเขา ไม่มีสิ่งใดที่จะถูกปิดบังไว้จะไม่ได้รับการเปิดเผย หรือที่ซ่อนไว้จะไม่ถูกทำให้ประจักษ์แจ้ง สิ่งซึ่งเราบอกพวกท่านในที่มืดจงกล่าวในที่แจ้ง สิ่งซึ่งกระซิบที่หูของท่านจงประกาศจากหลังคาบ้าน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงเกรงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรก นกกระจาบสองตัวขายกันบาทเดียวไม่ใช่หรือ ถึงกระนั้นก็ไม่มีสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้น นอกเหนือจากพระประสงค์ของพระบิดา และแม้แต่ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านก็ทรงนับไว้ทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นอย่ากลัวเลย ท่านมีค่ายิ่งกว่านกกระจาบหลายตัว ผู้ใดยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะยอมรับเขาต่อหน้าพระบิดาของเราในสวรรค์เช่นกัน แต่ผู้ใดไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะไม่ยอมรับผู้นั้นต่อหน้าพระบิดาของเราในสวรรค์ อย่าคิดว่าเรามาเพื่อนำสันติสุขมาสู่โลก เราไม่ได้นำสันติสุข แต่นำดาบมา เพราะเรามาเพื่อจะทำให้ชายหนุ่มขัดแย้งกับพ่อ ลูกสาวขัดแย้งกับแม่ ลูกสะใภ้ขัดแย้งกับแม่สามี ศัตรูของเขาจะเป็นคนในครัวเรือนของเขาเอง ผู้ใดรักบิดามารดายิ่งกว่าเราก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ใดรักบุตรชายบุตรสาวยิ่งกว่าเราก็ไม่คู่ควรกับเรา และผู้ใดไม่รับกางเขนของตนแบกตามเรามาก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ที่ใฝ่หาชีวิตจะเสียชีวิต และผู้ใดเสียชีวิตของตนเพื่อเห็นแก่เราจะได้ชีวิต ผู้ที่รับพวกท่านก็รับเรา และผู้ที่รับเราก็รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา ผู้ใดรับผู้เผยพระวจนะ เพราะเป็นผู้เผยพระวจนะ ก็จะได้รับบำเหน็จอย่างผู้เผยพระวจนะ และผู้ใดรับคนชอบธรรม เพราะเป็นคนชอบธรรม ก็จะได้รับบำเหน็จอย่างคนชอบธรรม และถ้าผู้ใดเอาน้ำเย็นถ้วยหนึ่ง ให้แก่ผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งคนใด เพราะเขาเป็นสาวกของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้นั้นจะไม่ขาดบำเหน็จของตน เอเมน